คอยเฝ้าคอยแต่เพียงความฝัน
สบายดีทุกคน สบายดี คลิปวิดีโอนี้จะนำพาทุกคนมาเบิ่งเส้นทางในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ เป็นสี่เส้นทางที่มีความสวยงามที่สุด และเป็นสี่เส้นทางเวลาเฮาขับรถกายไปกายมาหรือว่านำใช้สี่เส้นทางนี้จะให้ความรู้สึกที่แปลกตาและเป็นเส้นทางที่แต่ก่อนเนาะเพิ่นได้นำเอาต้นไม้ที่มาปลูกเอาไว้เนาะตามสายทางและปัจจุบันนี้ก็ได้ใหญ่และให้ความสวยงามเวลาเฮาขับรถกายไปไกลมา โดยเฉพาะกะแม่นในช่วงหน้าแล้งหรือว่าในระยะหน้าฝนแบบนี้ ต้นไม้ดังกล่าวจะเป็นสีเขียวและมีมนต์เสน่ห์ในเส้นทางดังกล่าว จะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่ามีเส้นทางใดแด่และจะเริ่มจากจุดใดในตัวเมือง เพราะว่าสี่เส้นทางที่จะนำเสนอให้ทุกคนรู้จักนี้เป็นเส้นทางที่อยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ที่แท้จริงเลย ไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสี่เส้นทางที่ข้าพเจ้าจะนำเสนอให้ทุกคนได้รู้จักนี้มีเส้นทางใดแด่และเริ่มจากจุดใดแด่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ไปรับชมภาพบรรยากาศสี่เส้นทางนี้นำกันเลยเนาะ
อันดับที่หนึ่งถนนที่มีความสวยงามที่สุดอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็จะแม่นถนนลานช้างนี่เองเนาะเป็นถนนที่ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเป็นถนนเส้นหนึ่งเนาะที่อยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์แท้ๆเลย แล้วก็อยู่ต่อหน้าประตูไซเนาะสวนประตูไซนี่ไปหาหอคำหรือว่าทำเนียบประธานประเทศนั่นเองเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงระยะตอนแลงของนครหลวงเวียงจันทน์อยู่สวนประตูไซจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยบรรยากาศเย็นสบายคึกคื้นเนาะปัจจุบันนี้ก็เห็นหลายๆคนเพิ่นมาเที่ยวมาลิ้นอยู่สวนประตูไซนี่ค่อนข้างว่าจะหลายและหนาหูหนาตาขึ้นแล้วเนาะอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศในช่วงตอนแลงตอนนี้ก็แม่นเป็นเวลาอยู่หกโมงยังแล้วก็ห้าโมงปลายเนาะเป็นช่วงระยะเวลาที่หลายๆคนก็เลิกจากเวียกจากการนั่นแหละก็เดินทางกลับบ้านเนาะนี่ก็จะแม่นเข้าสู่ถนนลานช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะต่อจากถนนไกสอนพงวิหารมาก็จะแม่นถนนลานช้างแถวๆนี้จะเป็นถนนที่สวยงามที่สุดและก็ซื่อที่สุดเลยอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์จัดอันดับให้ที่หนึ่งอยู่อันดับที่หนึ่งถนนที่มีความสวยงามที่สุดและถนนที่น่าเที่ยวที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์แถวๆขอบเขตบริเวณนี้ก็จะประกอบมีสำนักงานห้องการรัฐบาล ศูนย์การค้า ห้องการเอกชนธนาคารส่วนหลายแล้วแถวนี้จะถ้ามีธนาคารหลายที่สุดเลยมีสิบกว่าธนาคารพู้นน้องบ่ว่าจะเป็นธนาคารของคนลาวเราเองธนาคารของคนต่างประเทศก็คือจะเป็นธนาคารสาขาต่างๆที่เพิ่นมาเปิดอยู่บ้านเรานี่เนาะบ่ว่าจะมีธนาคารอ่าเวียดแบงก์บ่เนาะธนาคาร อ่าไทยเนาะก็คือธนาคารกรุงศรีบ่ธนาคารไทยพาณิชย์ต่างๆเนาะแถวๆนี้ก็จะหลายธนาคารอ่าร่วมธุรกิจลาวเวียดจังซี่เนาะก็หลายคือกันเนาะแถวๆนี้จะรวมถึงจะมีสำนักงานห้องการรัฐบาลเศรษฐกิจจุดนี้มันจะเป็นจุดสุมในเรื่องของการค้าต่างๆอยู่ในถนนเส้นนี้และก็เป็นถนนที่มีสี่แยกหลายที่สุดสองฟากทางเพิ่นก็จะมีการปลูกดอกจำปาดอกจำปาเองจะแม่นเป็นดอกไม้ประจำชาติลาวเนาะเฮาก็จะเห็นอยู่ตามสวนสาธารณะต่างๆตามเส้นทางที่มีความสำคัญเนาะโดยเฉพาะถ้าว่าเฮาขับรถไปเส้นทางที่จะไปหาสนามบินสากลวัดไตก็จะเห็นเป็นกกดอกจำปาอยู่อ่าสองข้างทางก็จะหลายเลยเนาะเส้นนั้นเวลาออกดอกมานี่จะให้ความสวยงามหลายนี่แถวนี้ก็มีคือกันเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งถนนอันดับที่สองอันดับที่สามและก็อันดับที่สี่เนาะสี่ถนนที่มีความสวยงามอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะว่าจะมีถนนเส้นใดไปรับชมนำกันเนาะในคลิปวิดีโอนี้กันแบบยาวๆจุใจกันไปเลยเนาะเป็นการจัดอันดับถนนที่มีความสวยงามและถนนที่น่าเที่ยวในนครหลวงเวียงจันทน์ในเวลานี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ต้อนรับนักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาสปปลาวเฮาเนาะหลังจากที่มีการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการก็คือต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมานั่นในบรรยากาศตอนค่ายแรงก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้บรรยากาศตอนแลงจะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งและตอนกลางคืนและตอนเช้าจะเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งในแถวๆนี้มันจะเปลี่ยนไปตามลักษณะแต่ว่าตอนเช้าๆแท้ๆนี่เนาะประมาณห้าโมงเช้าหรือว่าช่วงที่ตะเวนยังพอได้ขึ้นนี่มันจะมีบรรยากาศที่แบบอีกแบบหนึ่งและก็สวยงามไปอีกลักษณะแนวหนึ่งเนาะอันนี้ผ่านมากับเป็นเป็นสี่แยกไฟแดงอีกจุดหนึ่งหาเลี้ยวทางก้ำซ้ายมือก็จะแมนไปถนนคูเวียงหรือว่าไปตลาดเช้าเลี้ยวทางก้ำขวาก็จะแมนไปหาธาตุดำออกไปใส่พุ่นเนาะอ่าออกไปสายสายลมเนาะเส้นทางเส้นนี้นี่แบบนี้ก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงศรีเนาะหลายๆธนาคารมีสิบกว่าธนาคารเลยนะแถวนี้บรรยากาศเนาะขี่ซื่อกับแม่นจะไปเจอหอคำออกไปใส่หอคำหรือว่าทำเนียบประธานประเทศหรือว่าไปแคมป์ของนั่นเองแถวๆนี้จะแม่นใจกลางเมืองนครหลวงเวียงจันทน์แท้ๆเลยใจกลางเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะจุดนี้แหละที่เอิ้นว่าใจกลางเมืองแท้ๆถ้าว่าผู้ใดมาเที่ยวลาวเนาะมันที่โดยเฉพาะกับเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็จะฮู้กันดีว่าเป็นจุดที่เฮาพลาดโอกาสที่จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกบ่ได้ก็คือจะแม่นเป็นสวนประตูไซ ธาตุหลวงเนาะสองบอนนี่ที่เป็นหลักๆต่อมาก็จะไปเที่ยวตามวัดเก่าวัดแก่เนาะหอพิพิธภัณฑ์ต่างๆก็จะเป็นหอพระแก้ววัดศรีสะเกษวัดศรีเมืองจังสี่ไว้กราบไหว้ขอพรนำเจ้าแม่ศรีเมืองเพื่อให้อยู่ดีมีแฮงเดินทางปลอดภัยให้มีโชคมีลาภจังสี่ก็จะแม่นวัดศรีเมืองจังสี่ไปจังสี่เลยเนาะนี่อันนี้จะแม่นเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารของคนไทยเนาะสาขานครหลวงเวียงจันทน์สาขาประเทศลาวเฮานี่เองนี่เส้นทางเส้นนี้จะเป็นเส้นทางขาล่องแล้วได้เนาะบัดนี้ทุกคนเขาจะเลี้ยวได้กำซ้ายอย่างเดียวทางด้านหน้านี่ก็ทำเนียบประธานประเทศเนาะหรือว่าหอคำนั่นเองต่อมาถนนเส้นที่สองก็แม่นถนนสุภานุวงศ์เนาะถนนเส้นนี้จะเป็นอีกหนึ่งถนนเนาะที่เพิ่นได้ปลูกเอาต้นหำงัวนี่มาปลูกไว้เป็นต้นที่มีความสวยงามและเวลาเฮาขี่รถกายไปแบบนี้เฮาก็จะเบิ่งได้เห็นว่ามันเป็นต้นไม้ที่ให้ความสบายตาและก็สีเขียวห่มเย็นเนาะเป็นลักษณะที่มีเอกลักษณ์เลยแหละและที่สำคัญก็คือแถวนี้จะมีเป็นวัดที่มีชื่อเสียงวัดดังเลยเนาะโดยเฉพาะก็จะมีวัดอ่าองค์ตื้อวัดมีไซวัดอินแปงจังซี่วัดไหโศกเนาะแถวๆนี้ค่อนข้างว่าจะมีวัดเก่าวัดแก่เนาะที่มีชื่อค่อนข้างว่าจะมีชื่อเสียงค่อนข้างว่าจะหลายในแถวเส้นทางเส้นนี้แต่ว่าเส้นทางเส้นนี้จะยาวหน่อยๆนึงเนาะจะไปสิ้นสุดอยู่พู้นเนาะอยู่อ่าวัดศรีเมืองจุดนี้แล้วก็จะเห็นว่าเส้นทางเส้นนี้ก็ยังมีจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดก็จะมีเป็นหอพิพิธภัณฑ์วัดศรีสะเกษหอพิพิธภัณฑ์หอพระแก้วนี่เห็นบ่นี่ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศที่กลับคืนมาและค่อยๆกลับคืนมาในเรื่องของการท่องเที่ยวเห็นชาวต่างอ่าประเทศเนาะที่เพิ่นย่างตามสายทางและก็เห็นห้างคาเฟ่ห้างบันเทิงแบบนี้กลับมาคึกคืนแล้วเนาะนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดเลยเนาะที่ได้อัดและอายให้ทุกคนได้รับชมนำกันหลายๆสถานที่หลายๆบันเทิงเริ่มดีขึ้นแล้วหากท่านไหนมีจุดประสงค์ที่จะเดินทางเข้ามานครหลวงเวียงจันทน์เดินทางเข้ามาเที่ยวสปปลาวเฮาสามารถเดินทางมาได้แล้วเด้อบ่ว่าจะเป็นทางด่านพรมแดนต่างๆด่านมิตรภาพต่างๆและก็ทางอากาศเนาะทางสนามบินจังซี่ก็สามารถมาได้แล้วเนาะขี่ซื่อก็จะออกไปใส่ขัวมิตรภาพลาวไทยเนาะถนนเลี้ยวทางกำซ้ายกับถนนเจ้าฟ้างุ่มเลี้ยวทางกำเลี้ยวทางกำขวาเนาะถนนเจ้าฟ้างุ่มเลี้ยวทางกำซ้ายก็จะแม่นถนนลานสร้างแต่ว่าจะพาทุกคนขี่ไปซื้อเนาะเพราะว่าอันดับที่หนึ่งก็แม่นถนนลานสร้างแล้วเนาะเป็นถนนที่ไกลมาแล้วและอันนี้แม่นอันดับที่สองถนนที่มีความสวยงามและน่าเที่ยวในนครหลวงเวียงจันทน์จะแม่นเป็นถนนสุภานุวงศ์เนาะนี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยจะพาทุกคนเนาะครับค่อยๆขับรถชมภาพบรรยากาศนี้ไปนี่เนาะฝั่งทางด้านนี้ก็จะแม่นทำเนียบประธานประเทศ หรือว่าหอคำนั่นเอง ขี่กายมาหน่อยนึงก็จะแม่นเป็นวัดศรีสะเกษนี่วัดเก่าวัดแก่วัดที่มีชื่อเสียง และอีกฝากทางกำหนึ่งก็จะแม่นเป็นหอแก้วหอพระแก้วเนาะนี่ฝั่งทางกำด้านนี้ ต้นไม้ก็แม่นมีความสวยงามเลยเนาะเป็นต้นหำงัวที่เพิ่นปลูกเอาไว้ ปัจจุบันนี้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพิ่นก็เปิดให้ผู้คนเนาะเข้ามาท่องเที่ยวได้แล้ว เข้ามาชมความสวยงามต่างๆได้แล้วเนาะนี่ถ้าว่าเฮามาตอนเช้าๆของแต่ละมื้อเนาะบรรยากาศก็จะดีและอีกอย่างหนึ่งก็รถก็จะบ่หลายแบบนี้ อันนี้แม่ข้าพเจ้าเนาะมาถ่ายเป็นช่วงบรรยากาศตอนแลงเราก็จะได้อีกทัศนะอีกมุมหนึ่งในอ่าในบรรยากาศของตัวเมืองแบบนี้ แต่ว่าตอนเช้านี่เส้นทางนี้จะโล่งแล้วก็สวยงามเลยเนาะเราก็จะเห็นคักอีกรูปทรงหนึ่งอ่าถ้าว่าเราเลี้ยวทางก้ำขวามือก็จะแม่นออกไปใส่โรงหมอมโหสถเนาะหรือว่าจะไปแคมป์ของอ่าขี่ซื่อก็จะแม่นออกไปใส่วัดศรีเมือง วัดดังเนาะหลายๆคนก็จะรู้จักกันดี เป็นวัดที่อีกวัดหนึ่งเลยแหละเนาะอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือจะเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะก็จะแม่นอ่าคนไทยเนาะที่เพิ่นข้ามมาเที่ยวลาวนี่ จะเห็นเพิ่นไปกราบไหว้สักการะขออ่าบูชา อันนี้จะเป็นโรงหมออาคารตัวใหม่เนาะโรงหมอมโหสถ เพิ่นก็ได้เปิดนำใช้อย่างเป็นทางการในวังปีผ่านมานี่เองต้นปีเนาะผ่านมานี่มันเป็นอาคารใหม่ นี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งถนนเนาะถนนอันดับที่สองจัดอันดับเลยเนาะคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการจัดอันดับถนนที่มีความสวยงามและถนนที่น่าเที่ยวในนครหลวงเวียงจันทน์รวมทั้งหมดจะมีอยู่สี่ถนนเนาะที่นำเสนอให้ทุกคนได้รับชมนำกัน แล้วก็มีบางถนนเองก็ยังมีอีกหลายเส้นอยู่เนาะที่ยังบ่ได้นำเสนอให้ทุกคนได้รับชม แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะแม่นนำเสนอเพียงแต่สี่ถนน เดี๋ยวมันสิยาวเกินไปเนาะอ่าเดี๋ยวคลิปมันสิน่าเบื่อเอาพอนี้ส่ำนี้พอดีพองามแล้วเนาะอันนี้จะแม่นเป็นหอหลักเมืองเด้อนี่เนาะหอหลักเมืองเวียงจันทน์มีความสวยงามแบบนี้เลยต่อมาเส้นทางที่สามก็คือแมนถนนคูเวียงนั่นเองเนาะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางมีความสวยงาม เพราะว่าทางข้างทางเป็นจะมีกกไม้ใหญ่และมีบรรยากาศที่เย็นสบายเนาะเวลาเราขับรถมาตามเส้นทางเส้นนี้ ถนนเส้นนี้จะแมนเริ่มตั้งแต่พูดแล้วเนาะอ่าสี่แยกไฟแดงทัดสี่แยกไฟแดงตลาดเช้าเนาะออกมาใส่ทางคอนคอนโดมินิอ่าคอนโดที่เพิ่นสร้างกำลังสร้างใหม่เนาะที่ติดกับ ศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะแต่ว่าที่ข้าพเจ้าพาทุกคนมานี่ก็แม่นออกมาตั้งแต่ถนนที่ต่อท่าเรือเนาะก็มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองนั่นแหละนี่ทางฝั่งนี้ก็จะแม่นศาลประชาชนสูงสุดและฝั่งทางด้านนี้ก็จะแม่นเขตบ้านบึงขยองแถวๆนี้เลยเนาะถนนเส้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางอยู่ในอันดับในช่องของบ่าวเขียวเนาะที่จัดอันดับในถนนที่สวยงามและถนนที่น่าขับรถท่องเที่ยวและย่างเที่ยวอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์แต่ว่าจุดที่งามที่สุดและก็พีคที่สุดเนาะอยู่ในถนนคูเวียงนี่ก็จะแม่นจะเป็นจุดที่มีต้นหำงัวที่เพิ่นปลูกเอาไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่อ่ารุ่นสมัยคนแต่เก่าเนาะที่เพิ่นปลูกเอาไว้และก็ยังคงรักษาได้ฮอดปัจจุบันนี้จะอยู่ขอบเขตแถวบริเวณศูนย์การค้าพักสันศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์อยู่ส่วนทางด้านหน้าพุ่นเนาะอันนี้ก็จะแม่นเป็นบรรยากาศส่วนของบ้านบึงขยองแถวๆนี้ก็จะมีเป็นห้างขายเครื่องทั่วไปห้าง gift shop อ่าห้างขายเครื่องอ่าแฟนแฟชั่นเนาะขายเครื่องยิงทรายแถวๆนี้อันนี้จะแม่นถนนคูเวียงเด้อทุกคนนี่จะเป็นถนนสองเลนแต่ว่ามันจะมีความสวยงามในตัวของถนนเองเป็นลักษณะที่แบบว่าสองข้างทางนี่จะมีต้นไม้ที่แบบเพิ่นปลูกเอาไว้เนาะลักษณะที่สวยงามหลายเนาะน่าประทับใจเวลาเราขี่รถมานี่ถ้าว่าเป็นมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์รถจะบ่หลายแบบนี้จะเห็นว่ามันจะเป็นเส้นทางที่สวยงามอีกหนึ่งเส้นทางลักษณะแบบต้นไม้สองฟากทางสิแบบว่ามันจะจุ่มโฮมเข้ากันเนาะคือดังที่ภาพทุกคนเห็นนี่เนาะทางด้านนี้ฟากนี้เพิ่นก็จะปลูกต้นไม้ใส่จะแม่นเป็นต้น ดอ่าเอ้ยลืมแล้วต้นอันนี้มันจะเป็นต้นต้นคูดอกคูณเนาะเออ <laughs> ลืมลืมเนาะต้นดอกคูณนี่ต้นดอกคูณแล้วถัดต่อมาก็จะมีเป็นต้นสฝางแดงแน่อ่าต้นจานอ่าก็ต้นซ้ำสาต้นซ้ำสานี่ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะที่เพิ่นปลูกเอาไว้อยู่นี่ก็ยังคงรักษาเอาไว้ได้บรรยากาศอยู่นี่จะแม่นเป็นถนนคูเวียงเนาะฝากทางก้ำนั่นก็จะมีบ้านพระไซบ้านบึงขยองนี่แถวๆนี้ส่วนหลายแล้วเส้นทางก็จะเชื่อมจอดหากันแล้วก็เป็นเส้นทางที่บ่กว้างบ่ไกลดอกเนาะแถวๆนี้ก็จะแม่นใจกลางตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เลยแหละแถวๆนี้หั่นนี่ทางด้านหน้านะก็จะแม่นเป็นวงเวียนที่เพิ่นสร้างใหม่เนาะแถวนับตั้งแต่วงเวียนนั่นจุดนั่นไปก็จะแม่นเป็นเขตที่จะมีต้นหำงัวเนาะที่มีความสวยงามฝากทางกำด้านนั่นก็จะปลูกต้นหำงัวและฝากอีกด้านหนึ่งก็จะแม่นเป็นศูนย์การค้าเนาะก็เลยจัดอันดับให้ถนนคูเวียงนี่เป็นถนนเส้นที่สามที่มีความสวยงามอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เนาะการจัดอันดับนี่แม่นบ่ได้ขึ้นกับหน่วยงานใดเป็นคนจัดเนาะแต่ว่าในช่องของข้าพเจ้าเองเนาะเป็นคนที่จัดอันดับเองแล้วก็เป็นคนเรียบเรียงแล้วก็เห็นได้ว่า อยู่ในตัวเมืองเฮานี่เนาะมีถนนที่มีความสวยงามแบบนี้ก็เลยอยากจะจัดอันดับหาความสวยงามและก็จัดอันดับเพื่อจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนำกันได้ฮู้นำกันเนาะบางเทื่อว่าเฮาได้มามีโอกาสได้มาเที่ยวแล้วก็ได้เดินทางมาก็อยากจะให้ทุกคนลองมาสัมผัสในเบิ่งเนาะจุดนี้ที่ข้อยว่างามที่สุดก็คือจุดบริเวณนี้เองนี่เส้นนี้เนาะเห็นบ่ฟากกำนั่นมันจะแม่นเป็นกกหำงัวทุกคนต้นหำงัวเนาะต้นหำงัวต้นบักใหญ่ๆเลยเพิ่นก็รักษาเอาไว้แต่ว่าคันจะขยายเส้นทางเส้นนี้ถามว่าสามารถขยายได้บ่ถ้าเฮาเบิ่งตามแผนผังแล้วคิดว่าเนาะเพิ่นจะบ่ขยายดอกเนาะเพราะว่าถ้าขยายไปเนาะทางฝั่งนั้นก็ติดกับเฮือนคนแล้วฝั่งนี้ก็แม่นเป็นศูนย์การค้าแล้วเนาะมีแต่เพิ่นจะขยายออกจุดอื่นเนาะแต่ว่าแถวๆนี้จะบ่ได้แล้วเนาะถามเบิ่งนี่นี่ทุกคนต้นหำงัวเนาะอ่ะเลยติดอันดับที่สามเป็นถนนที่มีความสวยงามอีกหนึ่งถนนอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ฝากทางก้ำขวามือก็จะแม่นเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่เลยแหละเนาะตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยแหละอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ในเวลานี้ก็แม่นเป็นศูนย์การค้าภาคสันนั่นเองปัจจุบันนี้ก็นี่อีกบ่พอเท่าใดมื้อเองเนาะก็จะแม่นเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาเป็นวันปลูกต้นไม้แน่และก็จะเป็นวันเด็กน้อยสากลแน่เนาะส่วนหลายแล้วศูนย์การค้าต่างๆเพิ่นก็จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อดึงดูดผู้คนเนาะเข้ามาท่องเที่ยวดึงดูดให้มีการจับจ่ายแบบนี้ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพ่อค้าชาวขายและก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวในจุดต่างๆหลายๆห้างหลายๆสถานที่เพิ่นก็จัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆอยู่เนาะก็บ่เฉพาะแต่เป็นงานแบบนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมาได้แถวๆนี้เอิ้นว่าถนนคูเวียงหรือว่าจะเป็นโซนหนึ่งเนาะที่เป็นจุดท่องเที่ยวเป็นห้างขนาดใหญ่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ถัดต่อมาเองก็จะแม่นเป็นศูนย์การค้าเวียงจันทน์เซ็นเตอร์จุดนี้จะเป็นศูนย์การค้าที่สองเนาะที่เพิ่นสร้างอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ของเฮาถัดต่อจากศูนย์การค้าลาวไอเต็กลาวไอเต็กนี่จะเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่อยู่แถวตั้งอยู่บ้านโพนทันเนาะเมืองไซเสถาเป็นศูนย์การค้าแห่งทำอิฐที่มีอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าสปปลาวเลยก็ว่าได้เนาะนี่ทางด้านหน้านั้นฝากทางก้ำขวามือนั่นก็จะแมนเป็นคอนโดมิเนียมเนาะที่เพิ่นสร้างขึ้นเป็นคอนโดขนาดใหญ่ตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ปัจจุบันนี้บางห้องเนาะเพิ่นก็เปิดขายให้สำหรับทุกคนแล้วและสามารถมาจับจองได้เนาะถนนเส้นนี้นี่เลยเนาะเป็นถนนอยู่ในใจกลางเมืองอืมบรรยากาศยามค่ายแลงก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะหลายๆคนก็จะแล้วเวียกแล้วงานเดินทางกลับบ้านเดินทางกลับงานและบางคนเองก็จะไปลิ้นไปเที่ยวต่อนี่อันนี้จะเป็นสถานีรถเมล์ปัจจุบันนี้เพิ่นก็มีการเปิดให้บริการรถเมล์ไฟฟ้าเนาะเดี๋ยวจะมื้อหน้าจะพาทุกคนไปรีวิวใช้รถไฟฟ้าเนาะนี่เนาะสิ้นสุดแล้วเนาะถนนคูเวียงจะแม่นอยู่จุดนี้ ต่อมาก็คือถนนเส้นนี้หลายคนก็จะรู้จักกันดีเนาะนั่นก็คือจะเป็นถนนแคมของถนนที่ติดกับสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดก็คือสวนสาธารณะเจ้าอานุวงศ์นั่นเองบรรยากาศยามค่ายแลงก็จะเป็นลักษณะว่าหลายๆผู้คนก็จะมาเฮ็ดกิจกรรมต่างๆอยู่ในบริเวณสวนสาธารณะดังกล่าวนี้และเส้นทางนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางจนฮอดห้าโมงครึ่งเนาะหรือว่าหกโมงแลงเพิ่นจะปิดการสัญจรและจะกลายเป็นถนนคนย่างที่มีคนมาเฮ็ดกิจกรรมหลายที่สุดและส่วนฝั่งทางด้านนั้นจะแม่นเป็นตลาดเต้นแดงหรือว่าตลาดกลางคืนนั่นเองตลาดนัดเนาะนับตั้งแต่ช่วงเวลา สี่โมงจนฮอดสองโมงตลาดแห่งนี้เพิ่นจะเปิดให้บริการและนอกจากนั้นแถวๆนี้ก็ยังจะมีห้านอาหารห้านกินดื่มเปิดให้บริการคือกันเนาะถนนเส้นนี้จะแม่นเริ่มอ่าที่เป็นลักษณะที่มีคนเข้ามาเต้าโฮมกันหลายๆและแม่นนับตั้งแต่สามแยกปากประซักเนาะไปจนสุดฮอดเขตพุ่นเนาะอ่าของศูนย์ด้านของโรงแรมดอนจันทน์พุ่นหรือว่าจะแก่ยาวออกไปจนสุดเลยสอดใส่ถนนท่าเดือเนาะถนนเส้นนี้เป็นถนนแคมของอีกหนึ่งเส้นเป็นถนนที่มีความสวยงามอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ในซ่องของเบาเขียวจะนำเสนอให้ทุกคนได้ฮู้นำกันเนาะหากว่าท่านใดเดินทางมาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์จะพลาดโอกาสที่จะมาย่างกลิ่นแคมของหรือว่ามาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งนี้บ่ได้เนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุดสุมของหลายๆคนที่จะเดินทางมาบ่อนนี้เพราะว่านอกจากโมงพักโมงผ่อนเลิกเวียกแล้วเลิกโรงเรียนหลายๆคนก็จะเลือกอีกจุดหนึ่งเนาะที่จะพากันมาลิ้นมาพักผ่อนมารีแลกซ์ร่างกายก็คือจุดนี้ด้านหน้าก็จะแม่นเป็นรูปปั้นของเจ้าอานุวงศ์เนาะที่เพิ่นได้ปิ้นหน้าข้ามไปทางฝั่งแม่น้ำของซี่มือทางก้ำขวาเนาะมือเพิ่นก้ำขวาเพิ่นเดออกไปและมือก้ำหนึ่งก็แม่นจับดาบนั่นเองจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดสิ้นสุดบอนที่อ่าคนจะมักย่างเนาะแล้วจะมีเป็นขายเครื่องขายประเภทอาหารต่างๆในเขตนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ในช่องบ่เขียวจัดอันดับเนาะให้เป็นเส้นทางที่มีความสวยงามและก็เป็นเส้นทางที่ติดกับแคมของเป็นเส้นทางที่แนะนำให้ทุกท่านได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวของท่านเองบรรยากาศยามค่ายแลงจะเห็นผู้คนหลายๆคนเนาะเพิ่นมาเฮ็ดกิจกรรมส่วนฝั่งทางด้านนั่นพุ่นก็จะแม่นเป็นหาดทรายดอนจันเนาะวิทย์จากหาดทรายลงไปจึงแม่นเป็นแม่น้ำของติดกับชายแดนประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้านของเฮานี่เองเนาะบ้านใกล้เฮือนเคียงบ้านพี่เมืองน้องอำเภออ่าอ่าทางหนองคายเนาะจังหวัดหนองคายอ่ะทางฝั่งนั่น เดี๋ยวจะขับรถพาทุกคนเนาะชมภาพบรรยากาศนำเส้นทางเส้นนี้ไปไปสุดฮอดทงอ่าภัตตาคารแม่ของเนาะก็คือจุดนั้นนอกจากที่ก่ายมาเมื่อกี้นี้เนาะเส้นทางเส้นนี้เองก็จะมีผู้คนเพิ่นจะพากันมาย่างมาแล่นเนาะนับตั้งแต่พู้นเนาะทางโรงแรมแม่ของส่วนทางด้านเทิงพุ่นนี่เส้นทางเส้นนี้ก็จะซอดออกหลายจุดหลายบอนคือกันในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการรวบรวมเส้นทางอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เป็นเส้นทางที่อ่าสวยงามแน่แล้วก็เป็นเส้นทางที่หลายๆคนมักมาเฮ็ดกิจกรรมเนาะเป็นเส้นทางที่เป็นจุดสุมของหลายๆคนนั่นแหละที่จะนำเสนอให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะในคลิปวิดีโอนี้และหากว่าท่านใดจะสามารถติชมและแนะนำเข้ามาเพิ่มเติมก็สามารถติชมเข้ามาเพิ่มเติมในกล้องคลิปวิดีโอนี้ได้เลยคำติชมของทุกท่านเป็นข้อแลกเปลี่ยนและเป็นสิ่งที่จะปรับปรุงและแก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองถ้าว่าจุดนี้จะเป็นเส้นทางสามแยกเนาะแม่นแยกออกไปทางนี้ก็จะแม่นออกไปใส่ถนนคูเวียงออกไปใส่จุดนี้เนาะอันน่ะพุ่นนี่คือกันเนาะก็คือเส้นทางที่ผ่านมาวังกี้นี่นี่อันนี้จะเป็นเป็นบรรยากาศเส้นทางแคมป์ของอยู่ฝั่งนครหลวงเวียงจันทน์เส้นทางที่มีหลายๆคนเนาะที่นิยมมาให้กิจกรรมเนาะคือดังภาพที่ทุกคนเห็นนี่เนาะคือข้าพเจ้าได้ขับรถกายไปแต่ละจุดแต่ละบอนนี่จะมีความแตกต่างกันไปแต่ละจุดและเส้นทางวันนี้เองก็จะเห็นว่าหลายๆคนเนาะเพิ่นมาย่างมาแล่นเอาไว้มีโอกาสเทื่อหน้าเนาะเทื่อใดจะพาทุกคนมาย่างแล่นสัมผัสบรรยากาศนำกันนับตั้งแต่พูดละเนาะส่วนทางด้านสี่แยกไฟแดงอันโรงเรียนลาวเยอรมันพูนเนาะนี่แถวนี้ก็จะมีเป็นทางโรงแรมเฮือนพักต่างๆเนาะแถวๆนี้แคมป์ของนี่จะประมาณนี้นี่เนาะมาแลนมาย่างเนาะบรรยากาศทางฝั่งลาวก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ระยะนี้ฝนตกดุฝนตกเกือบว่าทุกมื้อเลยตอนเช้าตกตอนแลงตกตอนสวยแดดแบบนี้เลยเนาะเมื่อคืนนี้เองฝนก็ตกได้อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ของเรานี่จะเป็นประมาณลักษณะประมาณนี้เนาะอันนี้จะแม่นเป็นเส้นทางแคมป์ของ
และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจนำบรรดาทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอขอบใจทุกกำลังใจ ขอขอบใจทุกไลค์ขอขอบใจทุกคอมเมนต์ ขอขอบใจทุกผู้ติดตาม และขอขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เข้ามาเยี่ยมชมอยู่ในช่อง Khiew Baolao นี้ ເປັນຈັ່ງໃດຝາກທຸກຄົນເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີ້ ຢ່າລືມເຂົ້າມາແລ້ວກົດໄລແລະກົດຄອມເມັນກົດຕິດຕາມໃຫ້ແດ່ ຫາກວ່າມີຂໍ້ມູນການນຳສະເໜີຈຸດໃດຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພ ສາມາດຕິຊົມເຂົ້າມາເພີ່ມເຕີມໄດ້ຜ່ານການພິມກ້ອງຄອມເມັນເອົາໄວ້ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ ຫຼືຈະນຳສະເໜີຢາກໃຫ້ໄປຖ່າຍທຳສະຖານທີ່ໃດກໍສາມາດຄອມເມັນເອົາໄວ້ເດີ້ ໃນໄລຍະນີ້ຍັງຢູ່ໃນນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນມີແຜນອອກເດີນທາງໄປຕ່າງແຂວງເທື່ອເນາະ ເພາະວ່າໃນໄລຍະນີ້ຍັງເຈີວິກິດຢູ່ໃນ ສປປ ລາວເຮົາເລີຍຢຸດແຜນທີ່ຈະເດີນທາງໄປຕ່າງແຂວງຢູ່ເນາະ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ຈະຂໍອະນຸຍາດຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ກັນກ່ອນ ແລ້ວເອົາໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ໃນວິດີໂອຖັດໄປ ວ່າຈະພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງສະຖານທີ່ໃດໃນຕົວເມືອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະໃນເຂດຊົນນະບົດ ຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມຕື່ມ.